ะวะยเพื่อนโดนวะโดนไหมโอ้ยตายลูกตาเป็น

จริงก็ต้องมีพายุมีผักก่อนเนาะเพราะมันน้ำมันไม่พอใช้เฟบมีบิงแล้วแน่แดกชัวเฟรมไหน่ะเดโว เาโอ้หนักหน้าเกือบตาย

ปอมลางมริการเลยเว้ยชิบหายแล้วห้าวิเศาสุด อัรลักษณหน้าเจ็บมากถ้าโดนนี่ไงโชวโ์ไม่มีดอน Get in gear. Bottled illusion activated illusion yeah.

you nuts? I <laughs> am how he him down! <laughs> left, left, yeah. ใ่การเวทให้มีประโยชน์เลยแล้วโดนอลูน่าเอกลักษณ์หน้าดีกว่าการเวทใหญ่ไปหวัน

ออกมันต้องออกตึงเพราะมันตึงขาไว้นะลิเจนมาเจม activated double damage thunderbringer bottled regen and the bingo bắt túi thunderbringer let's get in here run them down oh มิดเราตัวอะไรพร้อมไปเอาลาเลยหรอเดวิลเลอร์คนิี เดี๋ยป้อกามัหน่อยแล้วเอาฟินิกกันอันนี้คือเอาฟินิกหรือเอาป้อมก,กลางนะ I'll kill you, kill you. Burn him down What getting on my way. activated regeneration <laughs> Minor. activated haste. Down. <sighs> Almost <there. laughs> That's what I'm They won't me you were

tower. You've destroyed an enemy tower. You've destroyed an enemy structure. You've destroyed an enemy structure. Hãy mẹ Để không bỏ lỡ những regeneration. Hãy subscribe cho kênh không bỏ อีกแล้วไม่มีใครเลยนะสามห้าเลยนะ บ a ร์ร่า d e เมจเ y i ด์ a วจรเปรแรงที่ไม่ใช่สมุวะีกเด็ดกดอะเปลาจยใหญ่ไปแล้วใช่ไหมล่ะเจาะใหญ่ยังเจาะใหญ่ทำให้เจาะ50%เลยนะใหญ่แล้วเปลแล้วด้วย You've destroyed an enemy tower. You've destroyed an enemy structure. You've destroyed an enemy structure. You've destroyed an enemy tower.

Thunderbringer bottled double damage.

เก็บเฉยยิงเงินเก็บเลยโอ้ไม่แดกวะ พลิกกันเวทให้อ๋อเรียนตียังไม่ได้ใช้เลย